สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแวแวกับพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นในกรณีของทนายสมเกียรติเนาะพี่น้องเนาะกรณีทนายสมเกียรติ ที่ทำการไลฟ์สดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละค่ะมาดามหน่อยก็เป็น FC คนหนึ่งที่ติดตามทนายสมเกียรติตลอดไปว่าท่านจะพูดเรื่องอะไรยังไงก็ตามด้วยความเคารพเราก็มีในการที่ทำไลฟ์สดรอบนี้เรามีความคิดเห็นอย่างนี้แล้วกันใช้คำว่ารู้สึกมันทะแม่งทะแม่งเหมือนกับที่ท่านพูดเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเองก็ใช้คำว่ารู้สึกว่าทะแม่งทะแม่งเหมือนที่ทนายสมเกียรติพูดเหมือนกันนะคะ คืออย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะทนายสมเกียรติออกมาทำการไลฟ์สดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากรณีไม้ตะเคียนแม่โสระพีที่กกอกของมิสเตอร์ชัยพลอย่างที่เรารู้กันเป็นปีมาแล้วเรื่องราวมันก็อยู่ที่ขบวนการของศาล ถูกฟ้องถูกร้องอย่างที่ว่าแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ ต้นไม้ที่บอกว่าลอยน้ำมาไม่ลอยน้ำมาแต่คราวนี้ทนายสมเกียรติออกมาทำการไลฟ์สดบอกว่าเอ๊ะผมมีความรู้สึกผมอยากระบายผมอยากจะ มีอะไรที่เหมือนกับว่าอัดอั้นตันใจมันเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่ซึ่งอยากจะเล่าสู่ฟังแต่มาดามหน่อยก็จะมองแย้งนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะแย้งในกรณีที่ท่านอยู่ในสื่อท่านเป็นคำว่าทนายนะคะท่านพูดอะไรประชาชนก็ได้ยินได้ฟังแล้วประชาชนเองเขาก็มีความเชื่อบางส่วนบางกลุ่มก็เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นการออกมาพูดมาจากการที่ออกมาระบายความรู้สึกว่าผมรู้สึกมันทะแม่งทะแม่งเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนบางกลุ่มบางส่วนเข้าใจในสิ่งที่ท่านพูดไปแล้วอย่างที่ว่าท่านเป็นคำว่าทนายแต่ท่านพูดแบบนั้นมันก็เหมือนกับว่ายุยงส่งเสริมให้ประชาชนแอนตี้หรือประชาชนมีความรู้สึกไม่ดีต่อวงการความยุติธรรมอะไรอย่างไรอันนี้เราจะมองไปแบบนั้นโดยเฉพาะมาดามหน่อยเองจะมองไปแบบนั้นคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องขาไม้ตะเคียนโสระพีบ้านชัยพลมีเรื่องราว ร้องฟ้องกันตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็อยู่เรื่องของศาลซึ่งทนายสมเกียรติมีพูดคำว่าทำไมการที่ออกมายื่นฟ้องร้องทำไมไม่เอาเฉพาะตรงที่บอกว่าครอบครองไม้ผิดหรือถูกครอบครองตรงนี้มันเป็นการผิดหรือถูกอะไรอย่างไรเอาขึ้นมาอย่างไรประมาณแต่ทำไมเอามาถึงขั้นที่ไปล้วงลึกหรือไม่ก็ไปติดตามเมื่อเป็น10 ปีที่แล้วว่าไม้ตรงนี้โดนตัดโดนลากโดนจูงโดนโค่นลงมาโดยชัยพลหรือเปล่าประมาณในเนื้อหาที่เขาฟ้องร้องนั่นแหละค่ะพี่น้องคะในสำนวนฟ้องทำไมไม่เอาเฉพาะตรงที่บอกว่า ครอบครองไม้ห่วงห้ามนี้ผิดหรือเปล่านั่นคือทนายสมเกียรติออกมาถือว่า อธิบายความในใจแล้วกันแต่มาดามหน่อยอยากแย้งอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะว่าการที่ทนายสมเกียรติออกมาแบบนั้นทนายสมเกียรติออกมาแล้วก็ยืนยันว่า มันไม่มีการหลอกตัดต้นไม้แล้วจะไปบอกว่าชัยพลผิดได้อย่างไรจะพยายามที่จะเอาข้อหาเอาความผิดยัดให้ชัยพลว่าชัยพลเป็นคนไปมีคนไปเห็นมีพยานหลักฐานไปลากไปฉุดไปจูงไปตัดไปลากไปจูงมานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะทนายสมเกียรติก็ยังยืนยันว่ามันก็ลอยมาตามน้ำแล้วก็มาติดอยู่ข้างบ้านชัยพลแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแต่พอมีเรื่องมีราวขึ้นมาชัยพลก็เอาขึ้นมาเพราะชัยพลคิดว่ามันเป็นต้นตะเคียนทำไมไม่เอาความผิดด้านที่บอกว่า ครอบครองหรือไม่ก็เอาความผิดในการที่เกี่ยวกับตะเคียนอย่างเดียว ส่วนที่มันมาติดอยู่ที่ข้างบ้านชัยพลนั่นแหละคือความหมายค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็อยากแย้งอย่างนี้ค่ะว่ากับการที่เป็นทนายออกมาแล้วทนายเองออกมายืนยันว่า ถามง่ายๆว่าถามแบบคนที่ ติดตามเรื่องราวที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นอะไรอย่างไรมันอยากจะมาถามอยากจะแย้งทนายสมเกียรติว่าแล้วท่านสมเกียรติที่ออกมาพูดบอกว่า มาลอยมาติดอยู่ตรงนี้ยืนยันแบบนั้นแล้วท่านคิดได้อย่างไรแล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่าต้นไม้ต้นนั้นมันมีการลอยมาก่อนหน้านั้นคือไม่เกี่ยวกับชัยพลไปตัดไปโค่นไปลากไปจูงมาไปตัดตั้งแต่ต้นนู่นล่ะค่ะพี่น้องขานั่นทนายสมเกียรติมายืนยันแล้วเราเองก็อยากรู้ว่าทนายสมเกียรติพูดมาได้อย่างไรแล้วก็พยานทนายสมเกียรติเอาอะไรมาพิสูจน์หลักฐานว่าตัวเองยืนยันว่าไม้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าชัยพลไปตัดไปลากไปจูงมาตั้งแต่ต้นนั้นนะคะพี่น้องค่ะออกมายืนยันซึ่งออกมาทำคลิปออกมาทำการไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนได้รับชมรับฟังเนี่ยมาดามหน่อยก็บอกว่ามันก็ไม่แฟร์ความคิดของคนแตกต่างได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่คุณคำว่าเป็นทนายหรือไม่ก็คุณเป็นทนายใน เรื่องราวนี้ว่างั้นเถอะเป็นทนายตัวแรกเป็นทนายตัวยงในการทำคอมเมนต์ในการทำ ข้อมูลทำการเป็นทนายให้มิสเตอร์ชัยพลในเรื่องนี้อย่างที่ว่าแล้วกับพี่น้องคะแต่การออกมาพูดแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันก็พยายามชี้โพรงให้กระรอกเป็นการที่ทำให้สังคมแตกแยกได้ฟังแล้วก็จะเป็นการสังคมแตกแยกในความคิดลบในส่วนของ คนที่ทำสำนวนคดีเจ้าหน้าที่ที่ทำสำนวนคดีอยู่หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราคิดต่อมาดามหน่อยก็คิดต่อเหมือนกันกับพี่น้องคะในสิ่งที่ท่านคิดเห็นได้แต่ท่านเป็นทนายกำกับดูแลในเรื่องนี้แล้วท่านใช้คำว่าทนายถ้าพูดแบบนี้มันก็จะมีการสร้างความแตกแยกสองฝั่งสองฝ่ายประชาชนบางส่วนอาจจะไปฟังแล้วอาจจะมองเห็นคล้อยตามที่ทนายสมเกียรติพูดแล้วก็จะคิดแอนตี้คิดไม่ดีในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำสำนวนคดีนี้ขึ้นมาฉะนั้นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดคำว่าทนายของคุณคุณก็ต้องมีความ รู้สึกว่ามีความมีจรรยาบรรณหรือไม่ก็มีความที่มีความคิดก่อนที่มีการกระทำอย่างที่ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการพูดจูงใจหรือเปล่านะคะดังนั้นก็คือมาดามหน่อยอยากบอกอย่างนี้ว่ากับการที่คุณออกมาเพื่อที่แสดงตนบอกว่ามันไม่น่าใช่แน่นอนชัยพลไม่ไปตัดทำไมไม่เอาเจ้าหน้าที่ที่ทำข้อมูลหลักฐานต่างๆทำไมไม่เอาแค่ผิดหรือไม่ผิดในกรณีครอบครองอะไรอย่างไรประมาณแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะการกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยการที่จะมีการยื่นการร้องการฟ้องทุกคนเขาก็ต้องหาพยานหลักฐานไม่ว่าจะฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยไม่ว่าผู้ที่เป็น คนที่ทำคดีเป็นคนที่ทำสำนวนเขาก็ต้องหา ต้นตอของหลักฐานว่ามาจากไหนอะไรอย่างไรเขาก็ต้องมาถ้าเขามีข้อมูลหลักฐานเขาก็จำเป็นต้องเอามาประกอบในการยื่นฟ้องร้องเอาผิดมันก็เป็นไปปกติละค่ะพี่น้องค่ะถ้านายสมเกียรติถ้าเก่งจริงก็มีอย่างเดียวก็คือหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ว่ากับการที่คุณการันตีว่าไม่ได้ไปตัดไปลากไปจูงแค่มันน้ำไหลมา รอมาจอดอยู่ตรงข้างบ้านชัยพลเท่านั้นเองคุณก็ไปหาพยานหลักฐานมาถ้าในสำนวนคดีฟ้องที่เขายื่นฟ้องว่ามีการชัยพลมีคนเห็นมีพยานหลักฐานอาจจะเป็นการไปตัดมาตั้งแต่ต้นถ้าคุณมีพยานหลักฐานว่าเอ๊ะมันไม่ใช่คุณก็ต้องหาพยานหลักฐานหาผู้คนมาเพื่อที่จะมาหักมาล้างทางที่เจ้าหน้าที่เขาทำสำนวนฟ้องอยู่คุณก็ต้องหาพยานหลักฐานมาในกรณีของการขึ้นศาลมันก็ต้องหาพยานตรงนั้นก็คือเป็นสิ่งที่อะไรยังไงแต่การกูมาพูดแบบนี้มาดามหน่อยมองในข้อเดียวแหละค่ะพี่น้องคะเป็นการที่ออกมาพูดเพื่อที่จะจูงใจประชาชนให้เข้าใจผิดให้คิดลบกับทางเจ้าหน้าที่ที่ทำสำนวนคดีตรงนี้อยู่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือยังอันนี้ก็ต้องไปคิดค่ะทนายสมเกียรติอันนี้มาดามหน่อยด้วยความเคารพก็เป็นการที่พูดในฐานะที่เราฟังทั้งสองฝั่งสองฝ่ายติดตามข่าวตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าคุณจะออกมาใช้สื่อในช่องของคุณพูดจาในสิ่งที่มาดามหน่อยจะมองบอกว่าเป็นการชักจูงเป็นการที่ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดในองค์กรนั้นๆหรือคนที่ทำสำนวนคดีเจ้าหน้าที่ต่างๆนี่อาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในเมื่อฟังคุณแล้วเพราะคุณใช้คำว่าทนายแล้วการที่พูดของทนายไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรอย่างไรประชาชนที่เขารับฟังเขาก็เชื่อคุณไปแล้วไงครับพี่น้องคะมาดามหน่อยมองว่ามันเป็นการสร้างความแตกแยกให้ความรู้สึกที่ไม่ดีก่อองค์กรแก่องค์กรสำหรับเขาทำสำนวนคดีนี้อันนี้ก็อยากฝากไว้ค่ะพี่น้องคะทางที่ดีของเจ้าหน้าที่เขาก็ฟ้องมามีพยานหลักฐานถ้าข้อมูลฟ้องมันเป็นแบบนั้นทางทนายสมเกียรติที่กำกับดูแลเรื่องนี้อยู่เป็นทนายให้ ทางมิสเตอร์ชัยพลในเรื่องนี้อยู่คนก็หาพยานหลักฐานมาแก้มาต่างตอนนี้ก็ว่าไปเพราะว่าศาลก็พิจารณาอยู่แล้วพยานหลักฐานตรงไหนที่มัน มีน้ำหนักพออะไรอย่างไรก็เอาหักมาล้างกันจนพิพากษาขึ้นมาก็รู้อยู่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะทางที่ดีก็คือมีอย่างเดียวก็คือเป็นหน้าที่หาพยานหลักฐานมาแก้ต่างอย่างที่ว่าอันนั้นก็คืออยากฝากอยากเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะเพราะว่าเห็นว่าทนายสมเกียรติออกมาพูดแล้วก็รู้สึกทนายสมเกียรติบอกว่ารู้สึกมันทะแม่งทะแม่งมาดามหน่อยเองก็ ตอบกลับทนายสมเกียรติง่ายๆว่าคือมาดามหน่อยก็รู้สึกว่าทะแม่งทะแม่งเอ๊ะทำไมทนายสมเกียรติต้องออกมามีความรู้สึกคุณเห็นเหรอคุณรู้เหรอคุณรู้จริงเหรอว่าสิ่งที่ทางสำนวนคดีเขาทำมาแบบนี้ในกรณีที่ชัยพลไปตัดตั้งแต่ต้นมานู่นแหละค่ะ ที่มีการ พูดในการไลฟ์สดของทนายสมเกียรติแล้วทนายสมเกียรติยืนยันบอกว่าการที่ ทำไมไม่เอาฟ้องแค่มีการมันไหลมาตามน้ำแล้วก็ทำไมไม่ฟ้องว่าครอบครองไม่ครอบครองเอาผิดแค่ตรงนั้นทำไมไปพ่วงถึงขั้นที่นู่นล่ะไปเริ่มตัดไม้มาประมาณนั้นแหละครับพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากหยิบยกมาเล่าสู่ฟังทางที่ดีทนายสมเกียรติควรหาพยานหลักฐานมานั่นแหละครับพี่น้องค่ะผู้ชมผู้ฟังก็ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมกับพี่น้องค่ะไหนเสียได้ถูกเยาอย่างที่บอกเราอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจปล่อยหน้าที่เป็นความยุติธรรมของศาลไปคนที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจำเลยฝ่ายโจทก์เขามีข้อมูลอะไรอย่างไรฝ่ายจำเลยก็มีหน้าที่หาพยานหลักฐานมาหักมาล้างใครเจ๋งใครแน่ใครดีใครดังอะไรอย่างไงก็อยู่กระบวนการของศาลตรงนั้นซะดีกว่ากับการที่ระดับทนายจะออกมาทะแม่งทะแม่งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคถ้ามีข่าวคืบหน้าอะไรอย่างไรเราจะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ